วัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวผ้าม่านของโยกินะครับ นี่คือห้องครัวนะครับทุกคน และนี่คือห้องโถงนะครับทุกคน
ก็จะมีอะไรลูกมีมูลี่
ก็ มุงลี
ตรงนี้จะเป็นมูลี่
นะครับ
ฝั่งนี้มีอะไร
มีสระน้ำ
มองผ่านผ้าม่านออกไปก็จะมีสระน้ำ
นี่คือพ่อของผมนะครับที่กำลังติดตั้งผ้าม่านของผมนะครับทุกคน นี่คือขั้นตอนรีดผ้าม่านนะครับทุกคน
รีดให้มันเป็นยังไง
รีดให้มันเรียบร้อยครับ
ดูสิ
และนี่ก็คือห้องนอนใหญ่ ของ
ของบ้าน
บ้านนะครับ
เป็นผ้าม่านสีอะไรครับ
และนี่ ผ้าสีเทาครับทุกคน และนี่ก็คือห้องแต่งตัวหรือ ห้องอาบน้ำ
เข้าไปดูห้องอาบน้ำหน่อยสิครับ
นี่ก็คือห้องน้ำมีมุ้งลี่สีดำสวยงามมากเลยครับทุกคน
เยี่ยม
เยี่ยมครับ พี่ๆท่านใด
สนใจ
สนใจ
งานผ้าม่าน
งานผ้าม่าน
ติดต่อสอบถาม
ติดต่อสอบถาม
ได้ทาง Facebook
ได้ทาง Facebook
โยกิผ้าม่านได้เลยนะครับ
โยกิผ้าม่านได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เยี่ยม